แอลอาร์จินีนกับซิงค์ถือว่าเป็นสองสารอาหารที่ถูกพูดถึงในหมู่นักกีฬาค่อนข้างบ่อย แอลอาร์จินินนะครับถือว่าเป็นกรดอะมิโนที่มีบทบาทในกระบวนการทางชีวภาพ ช่วยให้การไหลเวียนของเลือด และก็การส่งสารอาหาร รวมทั้งออกซิเจนนะครับไปถึงกล้ามเนื้อที่กำลังใช้งานได้อย่างเป็นระบบ เมื่อสารอาหารนะครับไปถึงกล้ามเนื้ออย่างเหมาะสม ร่างกายเนี่ยก็จะพร้อมนะครับสำหรับการฝึกที่มีความเข้มข้น แล้วก็ต่อเนื่อง ส่วนซิงค์เองนะครับถือว่าเป็นแร่ธาตุนะครับที่สำคัญ เพราะว่ามีส่วนนะครับช่วยทั้งการสร้างโปรตีนของกล้ามเนื้อ แล้วก็สนับสนุนนะครับการทำงานของระบบร่างกายที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกาย จึงเป็นหนึ่งนะครับในองค์ประกอบที่นักกีฬาเนี่ยมักให้ความสนใจ สุดท้ายนะครับ การพักผ่อนที่เพียงพอ รวมถึงนะครับการจัดโภชนาการที่เหมาะสม เพื่อนะครับสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงสำหรับร่างกาย แล้วก็สนับสนุนการออกกำลังกายในระยะยาว ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญควบคู่กันนะครับ